รับบทบาทเป็นขุนศึกวีรเสน
ตากับใจ ให้คะแนนตรงกัน
ทำไมจ๊ะ
คือเธอเท่านั้น คนที่ฉันฝันหา
โชคดีที่เจอ พบเธอเป็นวาสนา เมื่อเธอมายืนตรงหน้า
มันดังนางฟ้า มาไกล มองส่วนไหน ได้เห็นคือความงาม ตากลมคมคำผมเส้นงามดังไหม
แต่ หุ่นก็พอดี ยิ้มมีมนต์ขลังสั่นใจ น่ารักไม่ยามชิดใกล้ ทำให้ใจน้องมันเต้นแร
นางเอกในใจ
ง
ขอยกให้เธอคนเดียว
จริงนะ
ไม่ให้ใครเกี่ยวสักเสี้ยวก็ไม่ยอมแบ่ง
บทคนรักฉัน ต้องเธอเท่านั้นแสดง
หากยอมให้มีงานแต่ง รับรองไม่ให้เสียใจ
ตากับใจ ให้ คะแนนตรงกัน คนเดียวเท่านั้น คนที่ฉันมันหมา ย
ช่วยเติมความฝัน ของฉันให้เต็มได้ไหม
หากใจ ไม่มีเงาใคร
ขอหัวใจ ของเธอให้
ก็ได้ไปแล้วไงหัวใจอ่ะ
ได้จนมีพยานรักมาแล้วคนหนึ่ง วันนี้เห็นทีจะได้เพิ่มอีกคนหนึ่ง
พอแล้วนี่ พี่วีรเสนเนี่ยนะ
ทำไมเรา
ลูกออกมาคนนึงแล้วยังหวานไม่พักเลย
คนเรารักเมีย แล้วก็รักมากๆแบบนี้มันไม่ดีได้ไงเราฮะ
ก็ต้องรักเพียงคนเดียวนะจ๊ะ สัญญานะ
นางเอกในใจ ขอยกให้อ้อมคนเดี
ตอบก่อนนะ
ยว ไม่ให้ใครเกี่ยวสักเสี้ยวก็ไม่ยอมแบ่ง
บ คนรักฉัน พี่โนเท่านั้นแสดง
หากยอมพี่มีงานแต่งรับรองไม่ให้เสียใจ
ตา กับใจ ให้ คะแนนตรงกัน คนเดียวเท่านั้น คนที่ฉันมั่นหมาย
ช่วยเติมความฝัน ของฉันให้เต็มได้ไหม
หากใจ ไม่มี เงาใคร ขอหัวใจ
ขอหัวใจ ของ
ของเธอให้
เธอ ให้ ฉัน
ฉัน พอแล้วพอพอ พี่ละเสน นี่ ไม่เขินบ้างเนาะ มีลูกตั้งคนนึงแล้วนะ รู้สึกตัวหรือเปล่าเนี่ย
เป็นบุพเพ นำพาเป็นวาสนา ของ พี่
หวานขนาดนี้จะไปไหนรอด
ได้เจอน้องออมณัฐามณี
ทำไมจ๊ะ
พี่โลกคนนี้ มุ่งหมาย
บอกกับ พี่น้องสุดที่รัก
โอ้โห ละทวยเลย
พี่เป็นรู้จักกันดี ถ้าชอบไปขอ กับพ่อมี พ่อหนู ใจดีเชื่อได้
พี่จะไปขอให้เป็นสักขี
จริงนะ
กับพ่อลุงหมี เฉลิมชัย
เดี๋ยว นี่
กราบพ่อก่อนเผื่อพ่อดูในไลฟ์สด
ตัวพ่อมายิงใช่ไหมล่ะ
พ่อดูเลย
วีระเสนนี่นะ
จ๋านวลจันทร์
หวานไม่พักเลย
อ้าวร้อยตัวน้อยของเราเรา ที่ไหนแล้วเนี่ย
หลับอยู่ไหมจ๊ะ
กลับไปหายตัวน้อยกัน ขออนุญาต รับรางวัลสักครู่หนึ่งนะครับขอบพระคุณบ้านครอบครัวคนรักนีโน่ทุกๆท่านเลยนะครับที่ฝากรางวัลมาให้โน่นะครับแล้วก็ขอบพระคุณ บ้านครอบครัวของน้องสาวน้องอ้อมณัฐฐามณีนะครับ
ขอบคุณแฟนคลับพี่โน่มากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่ากับขอบพระคุณที่ฝากรางวัลออนไลน์นะครับให้กับโน่นะครับแล้วก็ให้กับน้องสาวอ้อมนะครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนครนายกทุกๆท่านด้วยนะครับ
ไป หาค่านมก่อน
เรารางวัลครับ
หาค่านมให้ลูกก่อนนะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับพี่โน่ด้วยนะคะ
นี่อันนี้ของแม่จริงๆแล้วน่าจะพับมาให้ลูกเต็มเต็มนิ้วเลยนะแม่นะ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับน่ารักมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณแม่ของลูก
หลายหน่วยเลยครับขอเวลาสักครู่ครับคุณชมเกียรติครับ
ช่วยกันหาค่านมให้ลูกก่อนเร็ว
หาค่านมลูกไอ้หนูกินเก่งเหลือเกินลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวนะครับ
ขอบคุณรางวัลออนไลน์นะคะป้าป้าด้วยนะคะ
พี่สาวหมูเดินทางมาเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแฟนคลับพี่โน่ด้วยนะคะ
ท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อจันจ๋า
จ๋า
พี่ตั้งใจแล้วว่า ตั้งแต่ที่ลูกเราไอ้หนูตัวน้อยคลอดลูกมาก็ยังไม่มีชื่อเลยพี่เนี่ยจะพาลูกของเราขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านสิริชัย ให้พระองค์ท่านประทานชื่อให้กับลูกเราเพื่อเป็นเกียรติเป็นสิริมงคลแก่วงตระกูลของเรา
ก็ดีนะจ๊ะพี่ถ้างั้นพี่พาลูกไปเดี๋ยวนวลจันทร์จะเตรียมจัดเตรียมบ้านแล้วก็กับข้าวให้พี่ที่นี่นะจ๊ะ
บอกเมียรัก ไม่ได้ช้า
ไม่เอา
ไม่ได้ช้า มุ่งหน้าไป ขึ้นเฝ้า องค์ทรงชัย ในครานี้
รีบไปแล้วรีบมานะจ๊ะ
ผู้เสด็จเดินทางขึ้นเฝ้าเพื่อจะน้อยนั้นให้กษัตริย์ได้ตั้งชื่อ
เดี๋ยวพาไอ้ตัวน้อยไป เราจะรีบกลับมาหาเมียนะจ๊ะ
อ่ะ พอ รีบไปแล้วรีบ
ลำลาดวงจันทร์เมียรักและเดินทางขึ้นเฝ้าเจ้า
อย่าทะเลทลายนะอย่ารีบร้อง
เพื่อให้ประทานนามให้กับลูก